อยากได้ผัว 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 สิเอาให้ได้ผู้ชายคนนี้
อ่านะครับในช่วงโควิดนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับ ระวังในเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็มีการแพร่ระบาดอย่างมากมาย นะครับ อ่าและในสัปดาห์หน้านะครับ ให้นักเรียนนำงานที่ครูสั่งมาส่งด้วย
เธอ ฉันอะแอบชอบพี่ประธานมานานมากแล้วอะตั้งแต่พี่เขาอยู่มหนึ่งแล้วจนตอนนี้พี่เขาจะย้ายออกแล้วอะฉันต้องทำยังไงถึงจะได้พี่เขาอะฉันอยากได้พี่เขาจังเลยอะ
โอ๊ยแรงมากมึง มึงจะเอาใช่ปะ กูมีวิธีเดี๋ยวกูพาไป
จริงปะ
จริง
ไปค่ะ
มึงมึงอย่าบอกความลับใครนะแล้วของกูอ่ะ
เออเออไม่เป็นไรเพื่อนกัน
เฮ้ยมึง มึง
กูมีอะไรจะบอก
พี่เฮ ไปไปปาร์ตี้กันเถอะเนี่ยเดี๋ยวก็จะจบแล้วนะนะนะไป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  ไป
น้ำมาแล้วค่ะพี่แฮก เฮ้ยครูมา
หืม ไหนอะ
เฮ้ยชนแก้ว
พี่แฮก พี่แฮกคะ
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
น้องแกฉันไม่ได้เป็นอะไร เฮ้ย
ไปบอกครู ครูคะคะช่วยไปดูเพื่อนหนูหน่อยค่ะ เพื่อนหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้
เออ งั้นเธอพาเพื่อนเธอมาหาคุณครูสิ
ค่ะ
อ่ะ สิ่งที่พวกเธอทำมันอยู่ในบริเวณโรงเรียนพวกเธอรู้ใช่ไหม โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่ปลอดสารเสพติด พวกเธอรู้ไหมว่าสารเสพติดมันทำลายทั้ง ชีวิตของเราและคนรอบข้าง มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ดังนั้นพวกเราอย่าควรทำอีก ครั้งนี้ครูจะขอเตือนพวกเธอเอาไว้ ครั้งหน้าอย่าให้มีอีก นะครับ
น้องขอโทษนะครับ ดีแล้วกูเป็นตุ๊ด ดีแล้วกูเป็นตุ๊ด
ดีแล้วกูเป็นตุ๊ด
อยากได้ผัว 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 สิเอาให้ได้ผู้ชายคนนี้ ติดใจ